ค่ะสวัสดีค่ะ ชื่อแบมค่ะ จารุพรสุภาพิญโย ค่ะ อายุ ยี่สิบหก ปีค่ะ คือเหมือนเมื่อก่อนแบมก็เล่นเยาวชนเล่นทีมชาติ แล้วก็เล่นโปรอยู่แป๊บหนึ่งค่ะ แล้วก็ หยุดหยุดไปเลย สิบ ปีไม่ได้จับไม้กอล์ฟเลยค่ะ แล้วก็เพิ่งกลับมาปีนี้กลับมาเล่นได้ประมาณ สี่ เดือนนะคะ เหมือน เราก็ ตั้งแต่เล่นมา สาม แมตช์แล้วก็เหมือนกับใกล้จะดีแต่ก็ยังไม่ดีสักทีอะก็เลยเอาแบบจุดที่พลาดไปของสามแมตช์ที่ผ่านมามามาแก้จนแมตช์นี้เริ่มเหมือนกับว่าเราก็ปิดจุดบอดของเราไปได้เยอะค่ะ วันนี้น่าจะเป็น approach ค่ะ approach ค่อนข้างดี วันนี้หกเบอร์ดี้ค่ะ ก็ส่วนใหญ่จะเป็นที่ระยะคันธงหนึ่งอะค่ะ แล้วก็จะมี คันธงกว่าสองคันธงประมาณสองลูกอะค่ะ แล้วก็จะมี สองพัตเตอร์พัตเตอร์กว่าด้วยอีกประมาณหลุมสองหลุมอะค่ะ เหมือนที่เนี่ยเรารู้สึกว่าสำคัญที่สุดคือช็อต tee off ออกไปคือ driver ออกไปนะถ้าอยู่แฟร์เวย์มันก็ค่อนข้างจะเสียแต้มยากอะค่ะ แต่ถ้าไม่อยู่แฟร์เวย์นี่ก็จะเสียแต้มง่ายนิดนึง ก็เลยเน้นๆว่าช็อตแรก ไม่ไม่ต้องแบบ แคร์เรื่องระยะมากแต่ขอให้ตรงอยู่แฟร์เวย์ค่ะ ก็จะเล่นง่ายเพราะว่า ระยะก็ไม่สนามนี้ไม่ไม่ยาวมากค่ะ ก็ approach เหล็กสั้นอะไรก็น่าจะ regular on ได้ค่ะ ก็ฝากติดตามแบมด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ โปรอันพันนภานะคะทำได้สี่ under ค่ะ จากอีเกิลด้วยหลุมสิบแล้วก็ทำเบอร์ดี้ตีไปใกล้แล้วก็พัตต์ลงค่ะ วันนี้ก็ ได้อยู่ค่ะ แล้วก็ตีเหล็กเข้าไปใกล้ตามเกมตามที่วางไว้แล้วก็พัตต์ลงค่ะ แล้วก็เลยทำสกอร์ได้เยอะใช่ค่ะ หลุมสิบค่ะ พัตต์สองตีไม้สามขึ้นไป on ใกล้ค่ะ ระยะ สองร้อยสี่สิบ ค่ะ ประมาณคันธงหนึ่งค่ะ จริงๆมันก็รวมๆหมดเลยค่ะ แก้ไขก็ออกไปดี แล้วก็พาร์ก็เก็บได้หมดเลยค่ะ พัตต์เบอร์ดี้ก็ลงใช่ค่ะ ในรอบต่อไปก็ไม่มีค่ะ ตาม game plan เดิมตลอดใช่แฟร์เวย์กรีนสนามนี้มันก็ค่อนข้างแฉะ แล้วก็ลูกไดก็สำคัญใช่ค่ะ ถ้าไดอยู่มันก็ มีโอกาสเยอะใช่ค่ะ ก็ฝากติดตามด้วยนะคะ ใน Facebook Fanpage ก็ได้ค่ะ ไอ จี ก็มีนะคะ อันพลนำอินค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อชยานิตหวังมหาพร ชื่อเล่นชื่อขนุนค่ะ ก็วันนี้ก็ ตีค่อนข้างดีอะค่ะ ก็เรื่อยๆ ไม่ได้คิดอะไรมาก ก็ตีให้ on แล้วก็พยายามทำเบอร์ดี้ให้ได้มากที่สุดอะค่ะ แค่ตั้งใจที่จะแบบตีไป แล้วก็เดินหลบร่มค่ะ เพราะว่าดีร้อนมาก วันนี้จริงๆ คือ ได้ให้โอกาสตัวเองเยอะอะค่ะ อย่างเช่นแบบตีเข้าไป on เราก็ได้แบบลองพัตต์ ไม่รู้ว่าแบบมันจะลงไม่ลงบางหลุมก็ลงบางหลุมก็ไม่ก็ ก็ดีกว่า ไม่ได้ให้โอกาสตัวเองอะค่ะ สี่ under มาจากเอ่อตีไปใกล้สองหลุมเป็นเบอร์ดี้ค่ะ ก็ tap in ไปแล้วก็ มี พาร์ห้าหนึ่งหลุมได้เบอร์ดี้ รู้สึกจะประมาณคันธงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกนั้น ก็เป็นเริ่มต้นอาทิตย์ที่ดีค่ะ คงออกไปแล้วก็พยายามที่จะมีความสุขในสนามเหมือนวันนี้ค่ะ ก็ ทำให้แบบให้ตัวเองได้มีโอกาสได้เล่นเหมือนเดิมฝากติดตามพวก ไอ จี ด้วยนะคะ เป็น เค เอ เอ็น โอ โอ เอ็น ดอท ดับเบิลยู เอ เอ็น จี ค่ะ เป็นขนุนหวางเป็นชื่อเล่นค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะสรันพรเกศสุวรรณค่ะ วันนี้เอ่อ approach ค่อนข้างดีค่ะ แต่ว่าพัตต์ไม่ค่อยลงเลย คือพัตต์ไม่ได้เลย แต่ว่าก็มีแค่โชคดีที่ไม่ไม่เกิน แต่ก็ พอใจตามผลงาน ตีกิฟหมดเลยค่ะ พัตต์แบบในระยะวงกิฟทั้งนั้นเลย วันนี้ตีสิบห้ากรีนด้วย ก็ไม่ยากแต่ว่าแค่ไม่ค่อยมั่นใจตอนปล่อยพัตเตอร์เท่าไหร่ วันนี้ feel feel ปล่อยพัตเตอร์ไม่ค่อยดีเฉยๆมันไม่มั่นใจแค่นั้นเอง ก็ดีใจค่ะก็ตีไว้เออ ก็ตามแผนที่วางไว้ค่ะก็ฝากติดตามด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ